ฮอตทีวี เสนอ Master Soap Thailand Presented by เคมี สัปดาห์ที่แล้วกับการทำสบู่ ซึ่งเป็นไปได้อย่างราบรื่น และมหัศจรรย์มาก
และในตอนนี้นะคะ เมื่อเราคนมาสักพักนะคะ อ่า ส่วนผสมทุกอย่างก็จะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ แล้วเราก็
นี่ก็คือสบู่นี่
คนต่อไปเรื่อย
และสัปดาห์นี้คุณอภิภูได้นำมะนาวมาเป็นวัตถุดิบหลักในการทำสบู่กระดาษ และคุณทักษิณได้นำเอามะขามมาเป็นวัตถุดิบหลักมาดูกันว่าจะรอดหรือไม่นะ
สำหรับมะนาวสูตรของผมนะครับ ก็คือเราจะใช้มะนาวครับ ก็คือปอกแต่เปลือกนะครับ หั่นหั่นเปลือกมันออกมา และนำไปปั่นครับ ส่วนน้ำที่อยู่ข้างในนะครับ เราจะใส่ไปในเอ่อกระบอกตวงที่ตวงอันนี้นะครับ เอาเราจะหั่นกันเลยนะครับ หลังจากที่เราล้างมือเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำมะนาวที่เราปอกเปลือกไว้แล้วนะครับ มาบีบน้ำมะนาวใส่ลงในถ้วยตวงอันนี้นะครับ หลังจากที่เราหั่นเปลือกเสร็จแล้วก็คั้นน้ำออกมาเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำเอ่อเปลือกของมะนาวนะครับหนึ่งถ้วยตวง และน้ำ
อีกหนึ่งถ้วยตวง
อีกหนึ่งถ้วยตวงนะครับ ใส่ลงไป
อืม
และนำน้ำมะนาวที่เราคั้นไว้อีกครึ่งถ้วยตวงครับ เทใส่ลงไป
ได้เออ
เทลงไปเลยครับ
จากนั้น
จากนั้นเราก็จะนำไปปั่นพร้อมกันนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มการปั่นได้เลยครับ
สาม
หลังจากนั้นนะครับ เราจะนำน้ำมะนาวและเปลือกมะนาวที่ปั่นรวมกันนะครับกรองไว้ในนี้ครับ และเทใส่เข้าไป
อ่า
และเทเศษสบู่ หกสิบห้ากรัมลงไปครับ
อ่ะ
จากนั้นเราจะตั้งไฟแล้วก็คนกันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเริ่มคนและคนไปเรื่อยจนครบ สิบ นาทีครับ โดยใช้ไฟแรงนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ชุบน้ำที่ได้ครับ ลงบนกระดาษมวนบุหรี่ครับ ให้เคลือบไปเลยนะครับ และนำมาตากที่ที่ที่ตากครับ และทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับสำหรับสูตรสบู่ของผมนะครับนั่นก็คือสูตร สูตรมะขามนั่นเองครับ โดยมะขามนะครับ เราจะนำมาใช้จำนวน หนึ่งถ้วยตวงนะครับ เริ่มจากการนำเมล็ดออกเลยครับ ครับ หั่นเอาเมล็ดออกนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้ตัวของ มะขามมาเสร็จเรียบร้อยนะครับนำเอาเม็ดออกนะครับ แล้วเราก็เอามาใส่ในหม้อครับ เปิดไฟก่อนครับ ใช้ไฟแรงสุดเลยนะครับแรกเราก็ใส่น้ำนะครับ หนึ่งถ้วยตวงลงไป ต่อมานะครับก็ใส่ มะขามนะครับ หนึ่งส่วนสี่ถ้วย ได้เลย แล้วก็นำหวักนะครับมาคน หลังจากคนไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะปรากฏเห็นว่า <coughs> ตัวของ มะขามเนี่ยครับ เริ่มคลายตัวนะครับ เริ่มให้สีที่มีสีขุ่นขึ้นนะครับ ครับ หลังจากที่เราต้ม ตัวมะขามนะครับ ไปกับน้ำเนี่ย เป็นเวลาพอสมควรนะครับ ห้านาที เสร็จแล้วเนี่ย ตัวมะขามก็เริ่มคลายตัวนะครับ แล้วเราก็จะนำ เศษสบู่นะครับ ลงไป เศษสบู่จำนวน หกสิบห้า กรัมนะครับ เท่ากันทุกรอบ แล้วเราก็ทำการคนให้มันละลายเลยนะครับ นี่ครับ
หลังจากนั้นนะครับเรานำเอาน้ำสบู่ผสมกับมะขามที่ได้เนี่ยนำมาชุบด้วยกระดาษมวนบุหรี่แล้วก็นำมาตากดังนี้เลยครับแตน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  ฝากติดตามรับชมวิดีโอตอนใหม่ของพวกเราด้วยนะครับ